หลังจากช่วงที่แล้ว นักภาษาศาสตร์ไม่สามารถแปลความหมายของอักขระได้ เราจึงได้นิมนต์หลวงพ่อทวีศักดิ์เพื่อพิสูจน์พลังอันลี้ลับวันนี้คือปั้นเหน่งแม่นาคจริงหรือไม่
ครับหลวงพ่อครับ
หลวงพ่อ มาทีก็ต้องมีคาถาให้แม่ค้าแม่ขายทุกทีอ่ะ
โอ้โหคราวที่แล้วขายดีมากเลย
ครับ
หลวงพ่อนิมนต์ทางด้านนี้ครับหลวงพ่อครับ
ขายถูกๆที่ขายไม่ถูกกับเขา
และในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อเสือดำนะครับก็มีพระคาถาให้เราค้าขายดีมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับคราวที่แล้วพ่อค้าแม่ขายจดไปท่องกันโอ้ขายดิบขายดีกันใหญ่เลยนะครับอ่ะต้องติดตามครับ แล้วคราวที่แล้วหลวงพ่อมาเรื่องโรงพยาบาลเรียบร้อยดีครับหลวงพ่อที่วัดทำไป
เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ใช้งบประมาณ 1,137 ล้าน
โอ้โหญาติโยมมีจิตศรัทธากับหลวงพ่อเยอะมากนะครับ
เพราะสามคนนี้ช่วยเหลือหลวงพ่อ
โอ
โอ้โหถือเป็นบุ
้
ให้
ญกุศลครับ
ยขอบคุณ
ประชาชน
นะครับ
ได้เข้าใจปัญหาต่างๆก็เลยมีศรัทธาไปทำบุญกัน
นะครับอ้าวทีนี้หลวงพ่อครับนิมนต์ท่านได้เห็นปั้นเหน่งนะครับที่เชื่อว่าเป็นของ แม่นาคพระโขนงบริเวณส่วนที่เป็นหน้าผาก แล้วว่ากันว่าได้มีลงอักขระไว้แล้วเมื่อท่านดูแล้วท่านส่งกระแสจิตหรือ ได้เห็นพลังอะไรบ้างครับที่เกิดขึ้นตรงนั้นครับ
เอาล่ะพอสัมผัสจิตนั้นพูดตรงๆนะ
ครับ
เราเป็นพระจะพูดอุตริมันไม่ได้
ครับ
แสงพลังที่เกิดขึ้นเมื่อตะกี้อาจจะมาสัมผัสนั้น เป็นแสงคล้ายๆ เป็นรูปวงกโรกมีแสงเป็นแสงไฟแสง วิ่งเป็นเส้นมันรูปวงกโรก แสดงว่า น่าเอามาจากกะโหลก
ครับ เรื่องที่หลวงพ่อได้กล่าวกับท่านผู้ชม
เนี่ยเรื่องจริงของใครไม่ทราบ ไม่รัศมีเป็นเส้นแสงงอเป็นแสงสว่างเป็นวงกลม มันเดือนครึ่งเสี้ยวกันนะ
ครับโอ
ลักษณะเดือนครึ่งเสี้ยวเลยใช่
้ ครับ
ครับหลวงพ่อพอจะเห็นตัวอักขระที่ถูกจารึกไว้ไหมครับ
เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นภาษามอญ
ครับ
เป็นภาษาขอมมอญ
อ๋อ
ครับ
ครับ
สังวิทาปุกยปะในเนี้ยอยู่ในพระไตรปิฎกยอดพระกันไตรปิฎก
ไตรปิฎกครับ
นี่แหละ
เป็นคาถาสะกดเหรอครับหลวงพ่อ
สะกดสิถ้าไปเจอหลุมที่ฝังศพ ผีตายโหง ตายได้คุมดอกคุมดาบมาตามแต่เขาจะเอาต้นหญ้าเนี่ยนะยอมนะ
ฮะ
เอาไปปักที่หลุมเลยปักตรงหัวปักตรงกลาง ปักตรงท้าย สามต้นนะ แล้วเอามีดมา
ครับ
ก็ตั้งจิตให้ดี นะโมพุทธตัดปัญชับสะ นะโม ธรรมัตตัสสะ ต่อไป นะโม สังฆตัส สะฟันขาดสามท่อน
เป็นไงครับ
ฟันขาดสามท่อนเสร็จเรียบร้อยตัวนี้กลึงนะโยมกลึงสะกดไม่ให้ไปไหนเลยจิตตวิญญาณไปไหนไม่ได้ นะคะเตสิกคะเตสิกคะเตสิก กึงกะละนัง คะเตสิกอรหังปิตตังนะชานามิ โจระโจราปะรายันติ นะเอาดินปั้นเสกไว้ก่อนวางไว้เลย เสร็จแล้วก็ว่าช่วงหนึ่ง อะแปลว่าอะแปลว่าไปไหนไม่ไหนแล้วอยู่ตรงนี้อะสังวิทาปุกยปะ จบ
ก็วางเลย
วางเลยแต่ว่านี่ที่ไทยเนี่ยคือว่าผีที่จะวิญญาณแรง อย่างแม่นาคเนี่ย นะ แม่นาคพระโขนงเนี่ย สมเด็จโตเนี่ย ท่านเป็นผู้รับอาสาจากพระบิดาไม่ใช่ไปปราบแม่นาค ไปเอาจิตตวิญญาณให้แม่นาคส่งขึ้นสู่สวรรค์จะได้ไม่ต้องมี จิตใจมารบกวนประชาชน
ทำไมสัปเหร่อนะครับคือ หรือคนที่ทำเสน่ห์ยาแฝดทำไมชอบเอาผีตายทั้งกลม เอาน้ำมันพาย เพราะว่าผีตายทั้งกลมมันเฮี้ยนหรือว่าอะไรครับ
เอาละจะพูดให้ฟังโยมฟังนะหนึ่ง ที่ไปทำอย่างนั้นลนคาง นะเอาน้ำมันน้ำมาทำ แต่ว่า จิตคนเราเนี่ยมันส่งจิตถึงจิต มันส่งกันได้ก็อาศัยจิตตวิญญาณของ นะผู้ผีปีศาจที่แข็งแกร่งเนี่ย นำไปสู่คนนั้นได้เร็วที่สุด เหมือนท่านทั้งสามยืนอยู่นี่
ครับ
นึกถึงบ้านรู้เลย โดยไม่ต้องไปอยู่ตรงเนี้ย และเคยไปประเทศใดมาจะรู้เลยว่าตรงนั้นอะไรตรงนั้นอะไรตรงนี้อะไร ห้องอยู่ที่ไหน
ครับ
โรงครัวที่ไหนห้องน้ำที่ไหนนะที่ทานอาหารที่ไหนที่นอนรู้หมดเลยเช่นเรานั่งยืนอยู่เนี้ย
ครับ
แล้ว หลับตานึกไปถึงบ้านเราจะรู้เลยนึกไปบ้านใครมาไปหลายๆครั้งจำได้นึกได้เลย นั่นแหละ คนเหล่านั้นก็เอาจิตตวิญญาณตัวนี้เป็นสื่อใช้ให้ทำการแทนด้วยบังคับอำนาจคุณมนต์ นี่แหละ อยากจะได้ไหม
<laughs> คนรุ่นใหม่กับคาถาอาคมปัจจุบันหลวงพ่อมองว่ายังไงบ้างครับ กับความเชื่อตรงนี้ดั้งเดิมด้วยฮะ
คือ ดั้งเดิมนั้นก็มีความมั่นคงนะ ทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวนะที่ครูบาอาจารย์ให้เนี่ยเป็นของที่ดี ของที่คุ้มครองได้
ครับ
แล้วสามารถนำเข้าไปสู่ชัยชนะได้ทุกอย่างในด้านจิตใจ ต้องมีพลังจิตให้มั่นคงด้วยเชื่อมั่นด้วย
ครับ
คนปัจจุบันนี้ ก็เชื่อมั่นกันแต่ไม่เชื่อหลายๆอย่างก็เลยไม่มั่นคงไม่แน่วแน่ เพราะฉะนั้นการเชื่อนั้น คนโบราณเชื่อมั่นกว่า
มาถึงช่วงที่หลายท่านรอคอยครับสำหรับคาถาค้าขายดีของหลวงพ่อเสือดำนำมาฝากอ้าวเตรียมจดกันเลยนะครับ
จดด้วยจดด้วยคาถาที่ขาขายดีที่สุด
ค้าขายดีครับ
และเมตตาสูง
ครับ
นะไปไหนมาไหนก็คล่องค้าขายก็คล่องหมดเร็วที่สุด ณลือชากุติยะปัญจลือโสภกันจะสวรังวรังลือมหันตานะมามิหังกรีนิอัครานิชาตานิอุนาโรนาถังเพชรตังโหติอสังวิสุโรปุสะภุพะสัตตุโนพุทโธจงเป็นที่นิยมของประชาชนอิทะคะมะอิทิเจตะโส ทันหังคันหาหิถามสาสัทธาเทวะประชาชนเห็นหน้าแม่ค้า
ครับ
สานางพุทโธภควาติไปเลยโยมเอาไปใช้เลยอนุญาต
ครับ วันนี้นับว่าเป็นบุญของรายการคุณพระช่วยและก็แฟนๆคุณพระช่วยที่ได้ชมอยู่ณตอนนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ต้องกราบหลวงพ่อนะครับกราบนมัสการอย่าง
กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ
ขอให้โชคดี
มากครับ ครับ
ครับผม
คุณบอส
ครับ ครับ
ขอให้โชคดี
ครับ
ทุกคน
วันนี้คุณพระช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนคุณพระช่วยครับ